สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทำดีรวยได้นะครับ พบกันทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้เวลา แปดโมงสิบห้า ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เช่นเคยกับผมกันนภัทรนะครับ รายการที่นำเสนอเรื่องราวดีๆครับในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่ทำธุรกิจทำงานต่างๆนะครับใช้ชีวิตให้ร่ำรวย ทั้งร่ำรวยเงินและร่ำรวยความสุขครับ เรื่องแรกในวันนี้นะครับจะพาไปคุยกับคุณเพชรและคุณพัฒครับเจ้าของร้านเส้นหมี่ไก่ฉีกเอมิลี่ซึ่งกำลังโด่งดังมากๆในโลกโซเชียลตอนนี้ครับหลังจากที่มีคลิปไวรัลปล่อยไปนะครับผมเป็นคลิปที่ให้พี่ๆไรเดอร์นะฮะที่มารับอาหารเนี่ยนะครับผมใครที่เต้นมีลีลาเด็ดๆนะครับเข้าร้านมาเนี่ยจะได้รับเส้นหมี่ไก่ฉีกในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทฟรีไปเลยครับคลิปที่เห็นนี้นะครับมียอดวิวทาง TikTok กว่า หก ล้านวิว มาดูลีลาการเต้นยึกยักน่ารักน่ารักของเหล่าพี่ๆไรเดอร์กันเลยครับ
ไปเลยค่ะเราไปเลยค่ะ ครับ ขอบคุณค่ะพี่ อันนี้ของพี่ค่ะ
สวัสดีครับคุณเพชรคุณพัฒน์ครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะก็นายนาชนกปัทมสิงห์ณอยุธยานะคะชื่อเล่นชื่อเพชรค่ะก็อายุยี่สิบเก้าปีค่ะ
ค่ะพัฒน์พรัตน์เวโรจน์ฤดีนะคะยี่สิบเก้าปีเหมือนกันค่ะ
ค่ะทั้งคู่ก็เป็นเจ้าของเส้นหมี่ไก่ฉีกเอมิลี่ค่ะ
อยากทราบที่มาที่ไปของการให้พี่ๆไรเดอร์เนี่ยนะครับมาเต้นยึกยักยึกยักน่ารักน่ารักนะครับผมเข้าร้านมาเนี่ยเพื่อรับเส้นหมี่ไก่ฉีกฟรีเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงครับ
ที่มาที่ไปเหรอคะ คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเป็นคอนเทนต์ที่แบบหลายๆร้านเล่นกันค่ะ เล่นกับลูกค้าว่าเออคุณเข้าร่วมสนุกกิจกรรมนี้แล้วก็แลกรับแลกของไป
ใช่
แต่ทีนี้ร้านพัดเนี่ยไม่ได้มีหน้าร้าน เราไม่มีลูกค้าตัวเป็นๆเดินมา
ใช่
เรามีแต่ไรเดอร์ค่ะ เราก็เลยคิดว่าเออเนี่ยแบบ
กิจกรรมน่ารักน่ารัก
เออเป็นกิจกรรมร่วมกันดีกว่า เพราะปกติแล้วอะเวลาเราเปิด Delivery มันจะมีความตึงเครียดระหว่างไรเดอร์กับร้านอาหารอยู่แล้วว่าเออต้องมารออาหารหรือเปล่าต้องนู่นต้องนี่ ทีนี้เราก็แบบว่ามันเหมือนกับเขาเรียกอะไรอะ
เป็นแบบ เหมือน
ice breaking อะ
ใช่ค่ะเหมือนเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่แบบเออเราทำให้เขารู้สึกเขาคลายเครียดหรือว่าจริงๆแล้วพี่ไรเดอร์เราก็มานั่งคิดว่าเขาไม่ได้วิ่งร้านเราร้านเดียวแบบวิ่งเหนื่อยทั้งวันไหนๆถ้าเราเขาได้มาแบบตรงร้านเราแล้วเขาได้อะไรไปหรือว่าได้ทำกิจกรรมได้พักผ่อนได้ happy กันอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็มีแต่เรื่องราวดีๆแบบเออทำไมเราไม่ทำกันล่ะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้ทราบว่าจัดกิจกรรมแบบนี้มาสี่ครั้งแล้วนะครับ แล้วแจกเส้นหมี่ไก่ฉีกราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทเนี่ยให้กับพี่ๆไรเดอร์ไปทั้งหมดกี่ถ้วยแล้วครับ
เยอะมากจริงๆค่ะ เพราะว่าคือพัดกับเพชรไม่ได้ซีเรียสว่าอุ้ยต้องเต้นแรงนะ
เยอะค่ะ
ต้องแบบเอาไปทำคอนเทนต์คือมีเป็นแบบหลายสิบหลายยี่สิบคนที่เราไม่ได้เอาลงนะคะ
ใช่ค่ะ
และอยากรู้ว่าพี่ๆไรเดอร์นะครับที่เขาต้องเต้นเนี่ยเขาต้องเต้นแรงขนาดไหนต้องลีลาเด็ดแค่ไหนถึงจะได้เส้นหมี่ไก่ฉีกไปกินครับ
คือขอบอกก่อนว่าที่ร้านคือแบบถ้าแค่เขามาแล้วเขาขยับนิดหน่อยก็คือให้แล้วนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบ
โอ้เต้นแรงถูกใจอะไรแบบนั้นค่ะใช่
เออ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แล้วสูตรล่ะครับได้สูตรเส้นหมี่ไก่ฉีกมาจากไหน
ก็คือเริ่มแรกเลยเนี่ยมันจริงๆเมนูเนี้ยมันเป็นเมนูที่ที่บ้านเพชรเนี่ยทานกันมาตั้งแต่เพชรยังเล็กๆเลยนะคะก็คือแบบเป็นสูตรของคุณย่าซึ่งทีเนี้ยพอได้มารู้จักพัดเนี่ยคุณแม่เพชรก็สืบทอดสูตรนี้มาแล้วก็เอามาลองทำให้พัดทานนะคะแต่ปรากฏว่าแบบว่าพัดเขาชอบมากเขาก็เอาไปให้คนรอบตัวเขาทานอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยแบบมาบอกเพชรว่าเฮ้ยเราขายกันเถอะแบบมันเป็นมันเป็นรสชาติที่เขายังไม่เคยทานที่ไหนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มีไอเดียมาเสนอค่ะว่าเออเขาแบบอยากจะมาเพิ่ม
ความความแซ่บค่ะเพราะว่าเอ่อสูตรที่ของที่บ้านเพชรเนี่ยคืออร่อยมากๆแต่ว่าคนไทยเนี่ยจะติดทานแบบทานเผ็ดๆแซ่บๆนิดนึงเราก็เลยคิดไอเดียว่าเฮ้ยเราเอาน้ำพริกหมูกระจกอะมาใส่ในก๋วยเตี๋ยวดีกว่าทานคู่กันไปเลยมันก็จะได้อีก
อันนี้ก็ ใช่
texture หนึ่งที่แบบว่าร้านทั่วไปไม่มีค่ะอันนี้ก็จะเป็นจุดขายของเรา
ใช่ ใช่ค่ะแล้วแบบเหมือนพอเอามารวมกันปรากฏว่ามันแบบสมมติมันอร่อยอยู่แล้วพอเอามารวมปุ๊บมันอร่อยแบบคูณสิบอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนมันชูรสขึ้นไปอีก
ใช่ใช่
เส้นหมี่ไก่ฉีกดูเหมือนเมนูธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่พอมาอยู่ในแพคเกจจิ้งกล่องกระดาษเก๋ๆที่ย่อยสลายได้ไม่ทำลายโลก ก็ดูเก๋ขึ้นมาทันทีเลยครับ เส้นหมี่ไก่ฉีกเปิดมาได้ปีกว่าแล้วเนี่ยนะครับ ขายแต่เมนูเส้นหมี่อย่างเดียวเหรอครับ ไม่มีเมนูแบบเส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวน้ำบ้างเหรอครับ แล้วมีคนทักไหมครับว่าเออทำไมถึงขายแต่เมนูเส้นหมี่อย่างเดียว
บางคนแบบเกาเหลาอะไรอย่างงี้ก็มีค่ะ <laughs> คือมันมีแบบนี้เยอะมากใช่ไหมเออมีบางคนแบบน้ำห้าแห้งห้าก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องอธิบายว่าเอ้ยร้านเรามันไม่เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวอื่นๆทั่วๆไปนะแบบเรา
ที่จะสามารถแบบว่าเพิ่มรสเอาเอาตรงนี้เปรี้ยวหน่อยเอาตรงนี้เผ็ดหน่อยเราไม่มีเราจะมีรสชาติเดียวเลยก็คือเป็นรสชาติที่เป็นของสูตรที่บ้านเขาที่เราต้องการจะแชร์รสชาติแบบนั้นไปจริงๆ
ใช่ ใช่
ครับผมแล้วก็สำหรับคนที่สนใจนะครับ อยากชิมเส้นหมี่ไก่ฉีกเอมิลี่ครับ ก็สามารถสั่งได้ที่ช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ เส้นหมี่ชุ่มๆ จะสู้แก้มนุ่มๆของเราได้ไง